สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรวรรณ เนียมหอม รหัสนักศึกษา 6512416074 สาขาภาษาจีนค่ะ วันนี้จะมาสอนเรื่องวัฒนธรรมจีน อาหารในเทศกาลต่างๆของจีนนะคะ เช่น เทศกาลตรุษจีน เทศกาลไหว้พระจันทร์ เทศกาลเช่งเบ้ง หรือเทศกาลเช่งเม้งนะคะ วันศาสตร์จีน เทศกาลบ๊ะจ่างค่ะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาบทเรียนนะคะ ทุกคนรู้หรือไม่คะว่าเทศกาลต่างๆ ใช้อาหารและขนมอะไรในการไหว้บ้าง ถ้าอยากรู้กันแล้วไปเข้าบทเรียนกันเลยค่ะ เทศกาลแรกนะคะ เป็นเทศกาลตรุษจีน อันนี้นะคะจะเป็นอาหารและผลไม้นะคะ เกี่ยวกับความหมายในเทศกาลตรุษจีนนะคะ ไก่ตับนะคะ จะมีความหมายเกี่ยวกับความก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะ ปลาจะสื่อถึงความสมบูรณ์ เหลือกินเหลือใช้ ส้มจะสื่อถึงความสุขสวัสดิ์นะคะ มหามงคล เงินทองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเกาลัด ความร่ำรวยเงินทองค่ะ สาหร่ายดำนะคะ ภาษาจีนออกเสียงคล้ายกับคำว่าร่ำรวยค่ะ ขนมจันอับนะคะ แสดงถึงความมีความสุขตลอดไป ขนมเข่งนะคะทำอะไรก็ราบรื่นปราศจากอุปสรรคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเก้ามงคลอาหารตรุษจีนนะคะ 1. เป๋าฮื้อ 2. ผัดถั่วงอก 3. กุ้ยช่ายผัดตับ 4. ลูกชิ้นปลา 5. หมี่ซั่ว 6. เต้าหู้ 7. หน่อไม้ 8. แกงจืด 9. สาหร่ายทะเลดำค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเทศกาลไหว้พระจันทร์ค่ะ ขนมไหว้พระจันทร์นะคะ เป็นขนมรูปทรงกลม สอดไส้ต่างๆนะคะ อาทิ ไข่แดง สับปะรด ทุเรียน ช็อกโกแลต ชาเขียว และครีมชีสค่ะ ที่เป็นรูปทรงกลมนะคะ ไม่เพียงแต่ว่าเป็นลักษณะของดวงจันทร์นะคะ อันนี้ยังสื่อถึงความสมบูรณ์ ความสมหวัง และก็ความสมบูรณ์แบบอีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นดอกหอมหมื่นลี้ค่ะ ดอกหอมหมื่นลี้เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมอบอวลที่ถูกมักนำไปเป็นส่วนประกอบนะคะของอาหารและเครื่องดื่มต่างๆค่ะ ต่อไปก็จะเป็นทับทิมนะคะ ทับทิมถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งในการเป็นเครื่องสังเวยบูชาพระจันทร์นะคะ เพื่อสวดภาวนาขอความกลมเกลียวและความมงคลนะคะ ในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปู ปูถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานของจีนนะคะ มีคำกล่าวโบราณไว้ว่า เมื่อลมฤดูใบไม้ร่วงพัดผ่าน เท้าของปูจะคัน เมื่อดอกเบญจมาศบาน เมื่อนั้นเราจะได้ลิ้มลองเนื้อปูอันโอชะ ซึ่งสื่อความหมายว่าเทศกาลไหว้พระจันทร์ เป็นเทศกาลที่เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดค่ะ เทศกาลต่อไปนะคะ เป็นเทศกาลเช่งเม้งค่ะ หรือวันเช่งเม้งนะคะ วันเช่งเม้งถือเป็นประเพณีที่สำคัญของชาวจีนเลยค่ะ เนื่องจากเป็นประเพณีที่สื่อความกตัญญูกตเวทีนะคะ ต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ เนื้อสัตว์มงคล การไหว้บรรพบุรุษตามความเชื่อของคนจีน ควรที่จะเตรียมเนื้อไว้ก่อน เพื่อแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ เนื้อที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะเป็นไก่ต้ม เนื้อสามชั้นต้ม เป็ด ไก่ หากไหว้เป็นไก่หรือเป็ดนะคะ ควรที่จะไหว้เต็มตัว ตามความเชื่อดั้งเดิมว่า ควรมีปีก ขา และมีเครื่องในครบค่ะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ แต่ละครอบครัวก็จะมีการไหว้เป็นครึ่งตัวนะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะไม่ถือว่าผิดธรรมเนียมค่ะ นอกเหนือจากเนื้อนะคะ ก็จะต้องเตรียมข้าวสวย บะหมี่ ข้าวอื่นๆนะคะ เพื่อเป็นความสมบูรณ์ตามประเพณีค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอาหารและผลไม้สำหรับการไหว้เช่งเม้ง ก็จะมีขนมอี ขนมถ้วยฟู ขนมเปี๊ยะ และซาลาเปา ก็จะเป็นขนมที่นิยมเอามาไหว้บรรพบุรุษค่ะ ส่วนผลไม้นะคะ ก็จะแล้วแต่ความสะดวกกำลังทรัพย์ ส่วนใหญ่นะคะก็จะนิยมเป็นส้ม สับปะรด องุ่น แอปเปิล แล้วก็สาลี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความหมายของขนมนะคะ ขนมอีหมายความว่าความรักใคร่กลมเกลียว ขนมถ้วยฟู หมายความว่าความเจริญรุ่งเรือง ขนมเปี๊ยะหมายความว่าความสุขตลอดไปค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวันสารทจีน อาหารนะคะ และก็ขนมและผลไม้นะคะ ที่ควรเลือกไหว้ในวันสารทจีนนะคะ ก็จะเป็นปลาหมายถึงมีกินมีใช้ กุ้งหมายถึงโชคลาภ ไก่หมายถึงความก้าวหน้า หมูหมายถึงมีกินมีใช้ เป็ดหมายถึงความสมบูรณ์ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขนม ขนมเข่ง ขนมเทียน ความหมายมีความราบรื่น หวานชื่นค่ะ ขนมถ้วยฟูหมายถึงความเพิ่มพูนรุ่งเรือง ขนมเปี๊ยะหมายถึงครอบครัวสามัคคี ขนมถ้วยฟูหมายถึงเงินทองเพิ่มพูน ถั่วตัดหมายถึงกินอยู่อุดมสมบูรณ์ค่ะ ต่อไปเป็นผลไม้นะคะ ส้มหมายถึงความโชคดี กล้วยหมายถึงลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง แอปเปิลหมายถึงความสงบสุขในครอบครัว องุ่นหมายถึงอายุยืนเจริญงอกงาม สาลี่หมายถึงความสำเร็จค่ะ เทศกาลต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างค่ะ วิธีการไหว้บ๊ะจ่างนะคะ การไหว้บ๊ะจ่างจะมักจะไหว้กับบรรพบุรุษ ตี้จูเอี๊ยะ หรือเจ้าที่เจ้าทางที่ตั้งอยู่ในบ้าน จนตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ พิธีกรรมนี้นะคะ จะจัดขึ้นในช่วงเช้าเท่านั้นค่ะ บ๊ะจ่างนะคะ นับเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งที่ช่วยยืดอายุในการอยู่ได้นานยิ่งขึ้นนะคะ โดยกรรมวิธีโดยการนำข้าวมาห่อในใบไผ่หรือใบจาก จากนั้นนำไปต้มนะคะ ส่วนไส้ของบ๊ะจ่างมีหลากหลายสูตร แตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่ ส่วนรสชาตินะคะจะขึ้นอยู่กับว่าแต่ละพื้นที่นั้นจะออกไปทางหวาน แต่ละพื้นที่นั้นจะออกไปทางเค็มค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับการสอนวันนี้สนุกกันไหมคะ ได้ความรู้กันไปมากมายเลย ในเรื่องเทศกาลในเรื่องอาหาร ในเรื่องการเตรียมอาหารนะคะต่างๆ และความหมายต่างๆ ของอาหารและผลไม้ ได้ความรู้กันไปเยอะเลยนะคะ ถ้างั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ